วันนี้เราก็มาต่อในด่านที่ 7 ของโหมดทะเลทราย จะมีอะไรไหมหนอ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเสียงแปลกไป พอดีว่าไมค์ระเบิดนะ โอเค ตานี้มีไอ้นี่ รอบที่แล้วจำได้ว่ามันมีเกราะใช่ปะ ใช่ จำได้ว่ามันมีเกราะ ดังนั้น เอานี่ไป Singing Violet แล้วก็เหล่าตัวปกติ แล้วก็ไอ้นี่ไปด้วย รู้สึกว่าใช้ดีอยู่ กดคูณ 2 เพราะเราจะได้เกมไว ถ้าไม่มีอะไรพูดก็จะตัดไปนะจ๊ะ พอดีว่าช่วงนี้ต้องเก็บแรงเอาไว้หน่อย เดี๋ยวมีงานอีเวนต์นู่นนี่นั่นอีก เดี๋ยวไม่มีแรงพูด จะว่าไปเรื่องการลงคลิปเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ลงคลิปกันกี่โมง เพราะว่าทั้งเสาร์อาทิตย์ไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วยนะ เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ลงเร็วหรือลงช้า แต่เอาเป็นว่าก็สัปดาห์หนึ่งน่าจะลงประมาณ 3-4 คลิปโดยเฉลี่ยนะ ถ้าไม่ติดขี้เกียจ ประมาณ 30 คลิปอะ ได้ปะ ต้องได้แหละ เพราะว่าดูเจ้าของช่องเถอะ <laughs> คือถ้าจะให้มีคลิปทุกวันมันก็ยากไปหน่อย เพราะว่ามันกินพลังงานเยอะนะ คือสาเหตุที่กว่าจะได้แต่ละคลิปคือดูตัดน้อยก็จริงนะ แต่กว่าจะหาคอนเทนต์ได้นี่อย่างยากเลย คือสมมุติเล่นเกมเกมหนึ่งอะ ถ้าไม่ใช่ไอเกมปลูกผักอันเนี้ย อย่าง ROV เนี่ยคือลงยากมาก เพราะว่าเกมดีๆ ที่เจอคนเล่นดีๆ คือน้อยน้อย เจอแต่คนเล่นอะไรก็ไม่รู้ ทำมาท้อเลยแหละ หรือถ้าจะมีก็ต้องลงไปเล่นแรงค์ไดคอมอะ ซึ่งก็ลงคลิปล่าสุดไปแล้วอะ ไอ้ลงคลิปมหันตภัยแรงค์ไดคอม สุดยอด แล้วทำไมด่านนี้มันนานจังวะ เราได้อะไรมาวะเนี่ย ใบอะไร เราได้ใบสังฆราชหรืออะไรวะ โอ้ เราต้องการสมองนะ ใครที่เอามาให้ได้จะได้ 500 US ด้วยความที่ว่าเมื่อกี้ลืมปิดเน็ต มันก็เลยมีการนิดหน่อย อะไรนิดหน่อยนะ คือเครื่องมันค้างไปอะ เพราะมันเจอโฆษณาที่เป็นสแปม โอ้ Greeting President Agent of Arise make your blah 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 จากดร. เอ็ดการ์ ซอมบี้ โอ้ ต้องการสมองเหมือน Survive Massive Attack from the River Survive without any Lawnmower Holy shit เป็นด่านสายพานสินะ แล้วไอ้นี่ มันทำอะไรได้นะ เห็นมันรวมได้หลายตัว อ๋อ รวมกันได้ งั้นก็เอารวมกันดิ รออะไร ที่จริงคลิปไม่รู้จะตัดยังไงวะเกมเนี้ย คือมันตัดยากอะเกมเนี้ย ถ้าจะพากย์ย้อนหลังมันก็ได้แหละ แต่มันไม่ค่อยได้อารมณ์เท่าไหร่ แต่ด้วยความที่ไมค์ระเบิดไปแล้วเสียงมันก็เลยจะเป็นแบบนี้แทนนะ เสียงแบบนี้จะมีให้เห็นอยู่ในไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ คลิป ROV อาจจะได้ยินเสียงแบบนี้อยู่เพราะว่าไมค์มันใช้ไม่ได้เฉพาะเกมนี้ไม่รู้เป็นอะไร มันน่าจะไม่ชอบเกมนี้แหละดูทรง และอะไรคือการที่ด่านนี้ให้พืชมาค่อนข้างที่จะอุบาท รีบๆตายไปเพื่อน ลืมกดคูณ2ไปนี่หว่าก็ว่าทำไมมันช้าๆสแปมตัวใหญ่ เป็นไง สุดยอด easy เกม easy คือสิ่งที่ยากสุดก็คือการที่ไม่รู้เนี่ยแหละว่าต้องพูดอะไรในการทำคลิป ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว มันเลยยากมากๆ คือน่าจะทำยังไงดีว่าให้คนมาดู มันก็ต้องหวังช่วงที่ว่าคลิปแมสอะนะ นี่ตัวอะไรเนี่ย อยู่ท่าสายฟ้าซะด้วย แล้วมันคือตัวอะไร เดี๋ยววางทางตะวันให้เต็มก่อน ค่อยเล่น นี่ ทำอะไรได้ ปล่อยสายฟ้าได้ แล้วยังไงต่อ damage เบาจัง damage เบาเป็นตดเลย โอ้ย กว่าจะตายอย่างนานเลย พี่ชายตายยากจังหรือมัน damage เบาหรือยังไงวะ คือตีแทบไม่เข้า แล้วเราก็มีแตงโมน้ำแข็ง แตงโมเข็ง ulti ทำอะไรได้ อ๋อ ปล่อยเมฆสายฟ้าไป ว้าว สุดยอดไปเลย เอามันมาอยู่รวมๆกัน อ๋อ มันแชร์เขาเรียกว่าอะไรนะ บางทีก็ลืมศัพท์ เขาเรียกว่า ลูกโซ่อะ damage ลูกโซ่ ยิ่งซอมบี้เยอะยิ่งกระจาย ซึ่งถือว่าดีไหมก็ดีแหละ แต่ถ้ามาตัวเดียวไม่ค่อยเก่ง แล้วอันนี้จะจบยังเนี่ย ฮัลโหล ตายยากตายเย็นจัง แล้วยังเก็บเงินไม่พอซื้ออันนั้นเลย ดูธงน่าจะจบก่อน อ่ะ ได้วางพอดี สวย โดนกินไปตัวหนึ่ง แล้วเราก็ได้มันมา มันมีชื่อว่า หยุดเด้ง หยุดเด้ง หยุดเด้งจะอ่านชื่อ Lightning Lead Lighting Lead Lighting เหมือนไอ้นั่นปะ ไอ้พืชในชีวิตจริงที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่ต้นมันปลิวไปปลิวมาได้ ซื้อไมค์สักตัว คนซื้อประมาณ300 บาทก็ได้แหละ แต่ต้องเก็บตังค์ก่อนยังไม่มีตังค์นี่อะดิปัญหา คือไปทำงานพาร์ทไทม์ก็เก็บตังค์หาซื้อไมค์เนี่ยแหละ คืออยากได้ไมค์สุดแล้วอ่ะ คือไมค์มันกากเกินอ่ะที่มีอยู่อ่ะ ไมค์อันเก่าประมาณ50 บาทซื้อตามตลาดนัดอะแป๊บเดียวก็พังแล้ว แล้วไม่ต้องสงสัยว่าแล้วมันตัวอะไรวะนะเอ้ยมันปล่อยอะไรมา มันปล่อยไก่ มันปล่อยไก่ ตัวใหม่ปล่อยไก่ได้ แล้วก็โดนช็อต วายไอไก่ อ้าวมันปล่อยไก่เสร็จมันกลายเป็น KFC เพราะมันโดนสายฟ้าช็อต มันกลายเป็นไก่ทอด โอ้ my god รู้แล้วทำไมมันถึงให้ตัวนี้มา มันเป็นตัวแก้ทางนี่เอง สุดยอดไปเลย I love you bro คืออยากปลดล็อกพืชอีกตัวหนึ่งอ่ะ จะได้จบของแต่ละคลิปเป็น EP หนึ่ง EP ประมาณ2คลิปก็กำลังดี แล้วเมื่อกี้ quest อะไรวะ quest ห้ามใช้แสงอาทิตย์เกิน500โอเค ก็แปลว่า ต้องใช้พวกตัวราคาถูกแพงได้อยู่ ยังดีกว่าไม่มีอะไรใช้ คลิปหนึ่งตัดประมาณ ถ้าใส่เอฟเฟกต์ก็ประมาณ 30 นาที หรือบางคลิปถ้าใส่ใจหน่อยก็ อันนี้จบแล้วเหรอวะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ อย่างเช่นคลิป RoV จะตัดประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่ามันต้องหาเอฟเฟกต์มาใส่อะ ซึ่งเอฟเฟกต์ที่ว่ามันหายาก หายากชิบหายเลย โอ๊ย ได้ที่ขุดพลั่วมา เราจะได้ 50% จากการขุดกลับมา ว้าว ถือว่ารวมกับบัฟที่แล้วก็ ไอ้ด่านนี้ก็ รวมกับบัฟที่แล้วก็ 50% ก็คุ้มนะ คือถ้าทุกคนอยากดูเกมไหนก็บอกมานะ แต่ก็ไลฟ์สดเหรอ ไลฟ์สดในทวิตอะ แต่ว่าชื่อช่องไม่เหมือนกัน ไม่อยากไลฟ์สดนะ แต่คือชื่อช่องอันนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนอะ เป็นชื่อที่ใช้ในวงการชื่อปกติอะ เหมือนคนออนไลน์ทั่วไปอะ ก็เลยไม่ค่อยอยากไลฟ์เท่าไหร่ แต่ก็ไลฟ์ไปแล้วรอบนึง แต่ดูของตัวเองไม่ได้อะ มันบินอะ มันไม่เชิงบินอะ แต่คือมันเหมือนแหลกอะ เออ ไลฟ์แล้วแหลกเลย เล็บ วู ลากไม่ติด หัวขวย ผมไม่ใช่คนห่าม แต่บุ่มบามไปหน่อย โอ้ย ปวดตาจังเลย จบแล้ว แล้วเราก็ได้แตงโม แปลว่า EP นี้จบแล้ว โอ้ ตัดได้เร็วอยู่ และ EP หน้า ไม่แน่ใจว่า EP สุดท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย ไม่ได้จะเล่นต่อเพื่อน X to Map EP หน้าเราจะได้ทอลนัท โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ไม่แน่ใจว่า EP หน้าน่าจะจบที่ทอลนัท เพราะมันมีกี่ด่านวะ เริ่มต้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะ EP ละหกด่าน แล้วก็ EP หน้ายังไม่สุดท้าย เพราะว่ามันมีไอ้หมวกนี่มากั้นก่อน เออ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้พอเท่านี้ก่อนละกัน ขอกดติดตาม กดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดู ไว้เจอกันใหม่วันหน้าวันที่ไม่ขี้เกียจ โอเค บ๊ายบาย